สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงธุรกิจที่พวกเรากำลังจะทำกันค่ะ โดยที่ธุรกิจของพวกเราเลือกนะคะ ผ่านอุปสรรคมามากมายเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์ธุรกิจนี้นะคะ เราผ่านทั้ง การจะทำอาหาร การจะทำอาหารหวาน การจะทำอาหารคาว การจะทำขนม การจะทำของใช้ของ ดี ไอ วาย ต่างๆ โดยที่พวกเราสี่คนนะคะ นั่งคุยกันแบบปวดหัวมาก ใช้เวลาตั้งหลายอาทิตย์กว่าจะออกมาเป็นแบรนด์นี้นะคะทุกคน โอ้ กว่าจะมาเป็นแบรนด์นี้ เรานั่งคุยกันไม่ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทุกคนต่างปวดหัวกันหมดเลย จนบทสุดท้ายแล้ว พวกเราก็ได้ทำธุรกิจ ที่เป็นแซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ โดยที่พวกเราคิดว่านะคะ แซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย สามารถเป็นอาหารได้ทุกมื้อเลย ถ้าทุกคนอยากที่จะรับประทาน เพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์และแซนด์วิชเนี่ยให้สารอาหารที่ ครบถ้วนห้าหมู่เลย ทั้งขนมปัง ทั้งผัก ทั้งเนื้อสัตว์ ทั้งซอสต่างๆ แถมร้านของเรานะคะ ยังให้แบบจุกๆไปเลยค่ะ โดยที่ความ ความหมายของชื่อร้านเรานะคะ คือร้านเราเนี่ย คิดกันมาหลายชื่อมากนะคะ กว่าจะได้ชื่อนี้ โดยที่ร้านของเรานะคะ เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ชื่อว่า ปัง House ค่ะ โดยที่ความหมายของชื่อแบรนด์เรานะคะ ปังเนี่ยก็มาจากขนมปังเลยค่ะ แบบตรงๆตัวเลย แค่เอาคำว่าปังมา คือทุกคนน่าจะรู้จักขนมปังกันนะคะ ซึ่งพวกเราคิดว่า ขนมนอกจากข้าวแล้วเนี่ย ขนมปังยังให้พลังงานที่เพียงพอต่อวันที่ทุกคนจะสามารถรับประทานแล้วอิ่มท้องได้นะคะ โดยที่พวกเราอ่ะพอมีแซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย เราก็จะเพิ่มผักเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไป ทำให้อิ่มมากขึ้น มีพลังงานแคลอรี่แบบที่เพียงพอต่อวันสำหรับทุกคนที่รับประทานนะคะ แล้วกลุ่มลูกค้าของเราก็คือ สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งวัยชราที่เขาอยากจะกระชับเวลาในการไปทำงานหรือว่าให้เอ่อให้หลานให้ลูกให้หลานเนี่ยทานก่อนไปโรงเรียนตอนเช้า เนื่องจากว่าทำอาหารไม่ทันอะไรอย่างนี้ หรือว่าเด็กมีความเบื่อในการอยากรับประทานอาหารตอนเช้านะคะ โดยและก็คำว่า House นะคะ H O U S E ก็ตรงตัวเลยค่ะคำว่าบ้าน ซึ่งพวกเราคิดว่า ถ้าเราแบบ เอาคำว่า House มาใส่กับคำว่าปัง เวลาเรารับประทานขนมปังหรืออะไรต่างๆ ทุกคนมักจะเห็นหรือเปล่าคะว่าขนมปังเนี่ย มันเวลาที่เราอบขนมปังอะค่ะ มันจะให้กลิ่นอายความหอมของตัวแป้ง ของตัวกลิ่นของตัว เอ่อความแบบมันจะมีกลิ่นอายของความอบอุ่น ซึ่งเราอยากให้ทุกคนนึกถึงเวลารับประทานแล้วรู้สึกคิดถึงบ้าน มีความอบอุ่นในใจแบบอ่าเราอ่าทานแซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์แทนการรับประทานอาหาร ก็เลยอยากให้ทุกคนกินแล้วยังรู้สึกอบอุ่นกับที่บ้านอยู่นะคะค่ะ
ค่ะสโลแกนของแบรนด์เรานะคะนั่นก็คือหอมอร่อยสดใหม่ทุกวันค่ะ ความหมายของสโลแกนที่เราเลือกมานะคะก็คือเอ่อเราเอ่อ
โดยที่สโลแกนของเรานะคะ หอมอร่อยสดใหม่ทุกวัน หอมเนี่ยก็คือมาจากตัวขนมปังเลยนะคะ ที่เราใช้ขนมปังที่สดใหม่ทุกวัน อาจจะมาจากเตาอบที่ใหม่ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะมีความหอมในตัวของขนมปังแล้ว ซึ่งแซนด์วิชของทางร้านนะคะ จะใช้เป็นขนมปังโฮลวีตที่มีผลดีต่อสำหรับบางท่านที่เขารักในการทาน feel แบบ diet ธัญพืชอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีผลดีตรงนั้น เนื่องจากว่าไม่ใช้ขนมแป้งแป้งขาวค่ะ หอมอร่อยอ่าอร่อย เราเรามั่นใจนะคะว่าแบรนด์ของเราจะออกมาอร่อย แล้วก็เราจะทำให้สุดฝีมือแบบอร่อยที่สุดทำให้ทุกคนกล้าพูดว่าอร่อย สดใหม่นะคะ เราใช้ผักที่สดใหม่ทุกวัน เราจะไม่ใช้วัตถุดิบที่ค้างคืนค่ะ เราจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นวันต่อวัน เราจะไม่ทิ้งของให้มีของค้างคืนเลย
ค่ะแซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะมีความสดความสดมาจากไหนความสดมาจากผักของเรานะคะและก็ความอร่อยนุ่มลงตัวก็คือมาจากขนมปังนั่นเองค่ะ
ค่ะ แรงบันดาลใจสำหรับเลือกโลโก้แบรนด์นี้ออกมานะคะ เพื่อดึงดูดให้กับผู้บริโภคและจดจำได้ง่ายค่ะ
ค่ะ และสำหรับประโยชน์นะคะ มีมากมายเลยค่ะ มีสารอาหารครบ ห้า หมู่ สะดวกสบาย ประหยัดเวลาไปด้วยอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจแซนด์วิชและแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะติดต่อพวกเราได้ทางเพจอ่าบ้านขนมปังฟาร์มเฮาส์
อันนี้เล่นมุกนะคะทุกคน ถ้าทุกคนสนใจที่จะเอ่อสั่งแซนด์วิชหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์จากทางร้านของเรานะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปสั่งได้ที่เพจปัง House นะคะ ปังปอปลาไม้หันอากาศงองูนะคะ แล้วก็มี House H U S โอ้ยขออภัยค่ะ H O U S E นะคะ สามารถเข้าไปสั่งที่แฟนเพจได้เลยนะคะ
จะได้รู้ไม่กี่ว่า